เปิดบ้านสวนแพนเค้กเขมนิจทิ้งภาพนางเอกเตรียมอุ้มแฝด เรียกได้ว่าเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไปไม่นานสำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมี หลังคบหาดูใจกันมากว่า สิบ ปี ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแพนเค้กเปิดชีวิตหลังแต่งงานกับพี่หมี ถึงเรื่องบนเตียง หลังละเมอจนสามีตกใจ โดยทางด้านแพนเค้กได้กล่าวว่า ชีวิตหลังแต่งงานดีราบรื่นดีค่ะ เป็นแม่ศรีเรือนเต็มตัว เราดูแลกันและกันใส่ใจกัน เป็นแม่บ้านมากขึ้น แต่เรื่องทำกับข้าวยังไม่ถึงขั้นนั้น พี่หมีบอกว่าเดี๋ยวทำเอง เพราะพี่หมีเขาถนัดเรื่องทำกับข้าวมากกว่าเรา เขาก็อยากลองทำนู่นทำนี่ให้หลานๆทาน ชีวิตก่อนแต่งกับหลังแต่งก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมาก เพราะก่อนแต่งเราดูแลกันมายังไง ตอนนี้เราก็ดูแลกันแบบนั้นเสมอต้นเสมอปลาย แค่อาจจะเป็นทางการมากขึ้น มีครอบครัวเราและครอบครัวเขาที่ต้องใส่ใจกัน บางอย่างก็ตามใจมากขึ้น อ่อนหวานมากขึ้น รับฟังกันมากขึ้น เพราะเขาสปอยอยู่แล้ว ดูแลกันไม่ห้าม ค่อนข้างตามใจ แต่ก็ต้องมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งของเราและของเขา มีอะไรก็คุยกัน เราไม่อยากเสียเวลาที่ต้องมาทะเลาะ และล่าสุดทางด้านแพนเค้กเขมนิจเป็นแม่ศรีเรือนเต็มตัว โดยแพนเค้กได้ออกคลิปวิถีชีวิตหลังแต่งงานเป็นแม่บ้าน โดยเธอนั้นได้นุ่งผ้าถุงกับเสื้อกล้ามสบายๆมาจัดโต๊ะกินข้าวให้กับสามี ถามว่าเรื่องอะไรที่ต้องปรับที่สุด จริงๆน่าจะเป็นเรื่องการดูแลกันมากกว่าค่ะ เราพยายามจะมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากขึ้น คุณแม่บอกอยากให้มีลูกแฝดก็จะได้จบไปเลยทีเดียวเนอะ ก็ยังไม่กล้าคิดเลยค่ะ อาจจะเป็นแพลนข้างหน้า แต่ณตอนนี้คือทำงานกันก่อน ใช้ชีวิตท่องเที่ยวกันก่อน ถามถึงเรื่องสัญญาหมดแล้วค่ะ เป็นอิสระตั้งแต่ช่วงต้นปี ตอนนี้มีโอกาสได้ลองงานชิ้นใหม่ที่หลากหลาย ได้ลองเป็นพิธีกรที่ Workpoint ยังมีซีรีส์กับ True ด้วย กับทาง จี เอ็ม เอ็ม ด้วย ได้มีอะไรที่ท้าทายเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ